สวัสดีครับ ฮัลโหล นี่บริษัทอินเทอร์เน็ตใช่ไหมครับ ใช่ครับ มีปัญหากับบิลนะครับ เชิญพูดได้เลยครับ ผมจ่ายมากกว่าที่ต้องจ่ายอ๋อ ถูกต้องครับ อะไรคือถูกต้อง นี่เป็นนโยบายของเรานะครับ นโยบายของคุณทำให้ต้องจ่ายเงินมากกว่าที่ต้องจ่ายใช่ไหม ใช่ครับ หลังจาก2 ปีเราเริ่มที่จะเพิ่มเงินโดยไม่มีเหตุผลนะครับ แต่อันนี้ผิดกฎหมายนะ ปกติคนทั่วไปไม่ทราบนะครับ โอเค อยากได้เงินคืนอ๋อโอเค หมายถึงว่าคุณจะคืนเงินให้ใช่ไหม แน่นอนไม่ได้ครับ แต่ผมเข้าใจนะครับว่าทำไมคุณลูกค้าอยากได้เงินคืนนะครับ โอเค ขอพูดกับผู้จัดการหน่อย โอเค รอสักครู่นะครับ ฮัลโหล ผมผู้จัดการนะครับ นี่มันคนเดิม แค่เปลี่ยนเสียง โอ้คุณเก่งมาก ปกติคนทั่วไปไม่ทราบอันนี้ด้วยนะครับ โอเค ขอยกเลิก account ได้ครับ ไม่มีปัญหาครับ แค่คุณลูกค้าต้องจ่ายเงินค่ายกเลิกนะครับ ค่ายกเลิกเท่าไหร่10,000นะครับ อะไรวะ หมายถึงว่าคุณลูกค้าไม่อยากยกเลิก account แล้วใช่ไหมครับ คุณเป็นคนยั่วโมโห ขอบคุณที่โทรมานะครับ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีนะครับ